ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น อามื้อนี้ภาพ พ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามรับชมรับฟังครับผมเนาะไปขอโชคขอลาภฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับเนาะ ปู่ดำวังโตนเด้อพี่น้องเด้อพ่อหมอธรรมเพิ่น จะไปทำพิธีนั่งขอน้ำพุ่มเด้อพี่น้องเด้อ พุ่มปู่ดำ ที่สำคัญ ดังทั่วฟ้าครับดังถึงเมืองนอกลูกหลานอยู่เมืองนอก ถือกันมาเนื่องทึ่งเถือกพี่น้อง เนาะอ่างวด นี้ก็เลยมา พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ขอโชคนำกัน เนาะคุ้มมองนี้ ถ้าให้ตัวไหน จะออกตัวนั้น แล้วก็ตรงๆไม่ต้องกลับ งวดนี้ไปรับชมรับฟัง ไปพร้อมๆกันครับผม
ผม
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดี
ครับ
เอฟ ซี
ครับผมสวัสดีเอฟ
ทุกท่านครับ
ซี ทุกท่านทุกคนพร้อมครับ เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้เฮาคุณพ่อ
อ่า อ่า
เพิ่นสิมาพาไปขอโชคขอลาภ
ขอโชคครับ
อืม กับปู่ยังก็พ่อ
ปู่ดำครับ
ปู่ดำ
ปู่ดำ
ปู่ดำวังโตน
ครับ
โอ
พุ่ม้
ปู่วังโตนซั่นว่า
ผู้ผู้เมืองตน
อ่าครับเป็นจังไดพ่อตั้งแต่พ่อเคยมาขออยู่นี่แรก
อืม
เออแรกๆเพิ่นจะให้ก็ถืออยู่ก็มีแต่มาขอขอโชคขอลาภเพิ่นซื่อๆขอธรรมดานี่นะครับ
ๆอืม อืม ครับผม อืม
อื
อืม
ม
อย่างว่า ได้แทบทุกงวด
ก็ได้อยู่ครับได้ ก็ได้เก็บทุกงวดอยู่
เออมามาขอเคยมาขอจาก
เกือบทุกงวด
มาขอครับมาขอก็เรียนเพิ่นให้อยู่นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้บ่ได้ขอ
เทื่อพ่อ อืม ครับ
อ่า
โดนแล้วนะครับ
อืม
ได้ยินข่าวว่าพรรษาปีว่าหัน
ก็ได้ครับได้อยู่พัฒนาอยู่
ให้ ให้ซ้อนๆเลยแม่นบ่พ่อ
ครับได้อยู่สองสามงวดอยู่
อ่า
ถามโลดอืมผู้ถามเป็นเออ เออเคยเว้านำเนี่ย
ถามน้องกันนะครับผม
เออถามนำกันช่วยกันถามเอา
อ่าครับ
เออเจ้าเจ้ามานั่งพี่ก็ได้นะ อืม
อืม อ่ารอติดตามไปพร้อม
อืม
ไปไปกับวัดอยู่ไกลมันเลย
อืม
ไปดู เริ่มไปกับตาเลยคือ
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม
อืม เด้อปู่เด้อลูกหลานมา
อืม
ขอเพิ่งคุณบารมีเด้อ
ขอมากันเด้อ
ภูมิเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานเทวดาแม่ธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมา ขอเพิ่งบุญบารมีขอปู่ จงมา
อืม
โชคลาภกับลูกหลานเด้อปู่เด้
อืมอืม
อสาธุสาธุ
อืม มา ตั้งใจ ขอพรไปด้วยกันพี่น้องขอพูดมันก็อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันครับ
เป็นอาหาร
อืม มาแล้วพี่น้อง
อืมนั่นแหละครับที่ผม อืม
มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว
มันเด้อปู่เด้อ อืม
อืม
ปูลูกหลานนิมนต์เด้อปูเด้อ
อืม
เออ
ลูกหลานมาเพิ่ง
ไปยังไงมายังไง
โอ้ลูกหลานเดินมาทางไก่อยู่ปูมาขอเพิ่งบุญบารมีน้ำปูนี่ละ
เออ
อืม
มาครั้งแรกจากมาหูจากปูได้ยินชื่อเสียงเรื่องน้ำดังไปไกลนะปู
อืม
โอ้ มาต้องการยัง
โอ
กะที่มาข้อโชคขอลาภนี่ละปูงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แล้ว
โอ้
ขอพึ่งบุญบารมีปูนี่แหละ
โอ้ มาต้องการยังสิบ่
แม่นปู
ครับผม
แล้วแต่ปูสิเมตตาลูกหลาน
อ่า
โอ้
โตที่
ย
โตที่เพิ่นสิให้ออกเด้อปู่เด้อ
เอาตัวออกเด้อปูเด้อ
มีหยังบ่ล่ะ
หืม
มีแนวขันต่อบ่
โอ
ว่าสิ้เฮ็ดสิสร้างให้บ่
โอ
โอ้
้
อันขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาล่ะปูลูกหลานก็บ่มีหยังสิมาแลกมาเปลี่ยนแต่ว่าลูกหลานก็มาด้วยใจ
บ่
ขอด้วยใจปูเอ้ย
อืม
ลูกหลานก็ได้นำมีมาแลกเปลี่ยนก็มีน้ำแดงมีน้ำปลาขันเอ่อหาขันแปดนี่แหละปู
เออเขาบ่ต้องการอยากได้ปานใดดอกจึงทุกมื้อนี้เนาะ
ครับผม
อยากได้หมองอยู่หมองเศร้าสิเฮ็ดได้บ่
โอ้คันมันมีหมองเฮ็ดได้ก็สิพอบ่พอได้อยู่บ่ปู
เออ อืมอืม ได้หรอกเนาะ
มี ครับคันมีหมองตั้งหมองแปลงก็สิเฮ็ดได้อยู่ล่ะปู อืม
อืมมีอยู่
อืม
มีอยู่ดอกมีหมองทางอยู่
อืม
ขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อจังสิได้เฮ็ดเนาะ
เออ
ต้องมีโชคมีหมานที่จังลูกหลานจังสิได้เฮ็ด
เออเออ ไหวพ่อเราสิบ่หายไปบ่ล่ะเฮ้อ
หืม
บ่หายไปไสดอกปู อืม ลูกหลานก็สิมาเยี่ยมมายามเป็นประจำแต่หากว่ามีโชคลาภนำ
อืม
อืม เอ้า มันบ่มีหยังหลายดอก เจ็ดคนหนึ่งไปอยู่หัน
หืม
เจ็ดคนหนึ่งไปอยู่หัน แปดมาไว้กลาง
โอ้
อันสุดท้ายมันม่นนั่นน่ะ
อืม
มาจังได๋บ่
อืม เจ็ดคนหนึ่งอยู่หันบ่ปู
เอออยู่ทางหน้า
อื
โอ้เจ็ดอยู่ข้างหน้าบ่ปู
ม
เออ
เจ็ดอยู่ข้างหน้า
เออหูหูอยู่กลาง เออ
โอ้แปดอยู่กลาง
อืม
เอาเนื้อมันอยู่ท้ายหมู
อืม แม่นคักบ่ปู
ห่วยมันเห็นอย่างที่นอน
อืม
โอ้ตรงๆเลยบ่ปู
เอาบามันมีเท่านี้
โอ
อืม้ คือคือเดี๋ยวนี้ปูกระทาลูกขาหลานแม่นบ่ปู
ห่วยตาอยู่
โอ้ ฮู้บ่ปูว่าลูกหลานสิมา
โอ้ย
อืม
เห็นมันละเนาะ
โอ้
อืม
อ่า
สองตัวเด้อปู
เออ
สองตัวรางวัลเลขท้ายสองตัว
เอาวันที่สิบหกซะ
โอ้สองตัวเอา งวดรุ่น
เอาวันที่สิบหก
เอาวันที่สิบหกบ่ปู
เออ
โอ้
อืม
โอ้
อืม สองตัวนี้ให้วันที่สิบหกเนาะปูเนาะ
เออเท่านั้นละ
โอ้
อืม โอ้
ปูมาถ่าลูกหลานนี่โดนแล้วบ่ปู
โอ้ยอยู่แต่ไหนเท่าไหนหรอกอยู่นี่ละไปไปมาอยู่สายนี่ละ
โอ้ปูก็เที่ยวทางเก่านี่ล่ะเตี้ย
เอออยู่นี่ละบ่ไปใส่มาใส่ดอก
อืม
ขาลูกขาหลาน
เดินว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างกูละค่อยสิเลี้ยว้ค่อยสิหนี
โอ ครับผม
โอ้ปูก็เตเฮ็ดตัวแล้วพุ่นเตี้ย
ห้อยกับพุ่นเนี่ยเนาะ
อืม
อ้าวบ่ยากหรอกปูเอ้ยครับสามตัวแตกที่ปูให้มานี่
อืม
เออนี่ละอยู่นี่ละ อยู่นี่ละเด้อ
โอ
ครับ
้
อยู่นี่แหละบ่ปู
เออ
ปูมาถ่าลูกถ่าหลานอยู่นี่จักปีแล้วปู
โอ้ย หลายแล้วละ
อืม ตัวลูกตัวหลานที่มันหาทางเข้ามาได้มันกระโดดเนาะปูเนาะ
เออเออเออ นั่นละโดนแล้วโดนแล้ว
อืม
บ่ต้องกลับเลยบ่ปู
ว้ายก็ว่าแม่นยังสั่นแล้วนี่
โอ้ปูเห็นจังซี่แม่นบ่ครับ
เออเห็นคักก็ดี
โอ้
บ้าไม่เห็นคักก็ดี
อืม เอา
ลูกหลานเอิ้นปูถือเกี่ยวบ่ปู
เออ
อืม เอิ้นถืออยู่เนาะ
เออเออถืออยู่
ครับ
อืม
เอา
ปูซื้อปูยังก็ปู
ชื่อพระดำชื่อพระดำ
โอ้
โอ้ปู่ด
เออ
ปู่ดำวังโตนบ่ปู
เออปู่ดำปู่ดำ
โอ้ปู่ดำครับพี่ครับผม ว่า มาหาปูมื้อนี้ก็บ่ผิดหวัง ได้
เออ
อัน อันน้ำแดงกับน้ำบริสุทธิ์นี่ลูกหลานนำมาถวายปูนี่ปู พอใจบ่ปู
เออบ่เป็นหยังดีดี
ำอืม
ดีอยู่
ครับผม
เอาดีทุกอย่างนั่นละ
โอ
อ้
สืาธุสาธุ
ม
ดีทุกอย่าง
อืมอืม
นั่นละนี่เท่านั้นละ
โอ้ อ่า
เท่านั้นเด้อ
อ่า
ครับปู
นั่นละ
อ่าอ่าอ่า
ปูสิไปแล้วบ่ปู
ว่าไปทนตัวเนาะ
โอ
อ้ืมอ่าขอให้มันออกว่า
เอาไปก็อยู่นี่ละเรามูนี่ละ
โอ
โอ้้
เท่านั้นละ
ครับผม
อ่าพี่น้อง
สาธุสาธุนิมนต์ปู่นิมนต์
สาธุไปแล้วพี่น้อง โอ้อ่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ศพมันมันครับผม
สาธุสาธุครับพี่ครับผม
อืม
ปู่คนจะมาให้โชคให้ลาภครับอีซี่ครับผม อีซี่ก็ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
อ๋อพี่น้องพิจารณาเอา เนาะให้ ฝากตอนให้เป็นแนวทางด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นแนวทางเด้อครับอีซี่ครับผม
เนาะ สำหรับปู่ดำปู วังโตนครับ เนาะครับหน้าจอครับผม เนาะสดๆมันๆครับผม
แคปหน้าจอไว้เด้อครับอีซี่ครับผม
ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
ได้ฮอดสามตัวบนสองตัวล่างครับ